สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับ จากปกติเราไปเจอกันที่สวนผักลุงแจ็ค แต่วันนี้ผมจะพามาดูงานที่สร้างรายได้หลักให้ผมกันบ้างนะครับ นั่นก็คือสวนสับปะรดสีนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็เป็นเกษตรกรผู้ปลูกเลี้ยงสับปะรดสีมามากกว่า สิบสาม ปีแล้วนะครับ แต่ว่า เอ่อ สับปะรดสีมันไม่ต้องดูแลเยอะครับ ก็เลยเรื่องราวที่เอามาเล่าให้ฟังส่วนใหญ่ก็เลยจะไปเป็นที่สวนเกษตรอินทรีย์สวนผักลุงแจ็คซะมากกว่านะครับผม ต้องบอกว่าจริงๆผมใช้เครื่องพ่นปุ๋ยมาเยอะมากนะครับ แล้วก็ยังไม่เจอที่มันแบบมีฟังก์ชันที่ผมต้องการจริงๆสักที แต่ก็ต้องทนทนใช้ไปเพราะมันมีแค่นั้นนะครับ มีเยอะขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันครับ ต้องบอกว่าที่เห็นนี่ยังคือคือแค่ที่ใช้ได้อยู่ณตอนนี้นะครับ ที่พังไปอีกเยอะมากเลยครับ ก็เดี๋ยวมาผสมปุ๋ยกันนะครับ แล้วก็ระหว่างนี้เดี๋ยวผม เอ่อเล่าคร่าวๆก่อนเบื้องต้นนะครับว่าความประทับใจคือไอ้เครื่องพ่นปุ๋ยตัวนี้คือน้ำหนักมันเบาที่สุดเท่าที่ผมเคยใช้มาเป็นสิบสิบเครื่องแล้วนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยมีขนาด สิบสอง แอมป์อาวร์ ซึ่งถือว่าเยอะนะครับ เพราะปกติมันจะอยู่ที่ขนาด แปด แอมป์อาวร์ ซะส่วนมากนะครับ แล้วเวลาเราผสมสารเยอะๆแบบนี้มันจะขี้เกียจตอนมาคนให้มันเข้ากัน แล้วมันเข้ากันดีหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ ทีนี้ความดีงามของมันคือ นี่ครับ มันมีใบพัดเล็กๆนะครับ อยู่ที่ก้นของถัง เพื่อกวนให้สารมันเข้ากันแล้วปั่นแบบดูสิครับ ปั่นแรงมากนะครับ ผมชอบมากเลยครับ ฟังก์ชันนี้ ตามหามาเป็นสิบปีแล้วนะครับ ส่วนอีกข้อนึงก็คือนี่ครับ เป็นสวิตช์เปิดปิดที่มือเลยนะครับ เดี๋ยวไปลองดูตอนใช้งานจริงกันครับ นี่ครับ สำหรับผมนี่คือฟังก์ชันนี้ก็ตอบโจทย์ผมมากเหมือนกันนะครับ เพราะว่า เอ่อ เราไม่ได้ทำแบบ สำหรับสับปะรดสีเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแปลงใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ แล้วบางทีเราต้องหันหน้าหันหลังเดินเปลี่ยนช่องเปลี่ยนแปลงที่จะไปพ่นอย่างเงี้ยครับ แล้วมันทำให้เราต้องคอยแบบว่าคอยบีบเอง พอบีบเองเนี่ยมัน มันจะเมื่อย มันจะเมื่อยมือมากนะครับ ก็ตัวนี้ช่วยเบาแรงผมได้ไปเยอะมากเลยครับ ส่วนด้านอื่นๆนะครับ เอ่อ อย่างเช่นวัสดุอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ตัวถังก็น้ำหนักเบาดีครับ เอ่อ ความแข็งแรงก็เหมือนเกรดทั่วๆไปที่เราหาซื้อกันตามออนไลน์อะนะครับ ก็ตัวมอเตอร์เนี่ยถือว่าแรงดีมากนะครับ ผมเอามาเปลี่ยนเป็นหัวทองเหลืองรูละเอียดเลยนะครับ ก็พ่นออกมาได้ละเอียดดีไม่เปลืองปุ๋ยเลยครับ วันนี้ก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะพากลับไปที่สวนผักลุงแจ็คนะครับ แล้วก็ ตอนนี้หน่อไม้ฝรั่งได้เก็บเกี่ยวแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปเก็บหน่อไม้ฝรั่งกันนะครับ สวัสดีครับ